โอ้ skin ใหม่เหรอ โอ้ยวูล์ฟเวอรีน มีระบบอารมณ์ด้วย ใส่อารมณ์ที่ชื่อเราได้ กลับมาที่วูล์ฟเวอรีนลดราคา สองพันแปดร้อย เจ็บร่างเที่ยวทะเล โอ้ยพี่วูฟร่างนี้โคตรเฟี้ยว ว้า อู้เอาตอนร่างทอง ฮอกอายอย่างเท่ อ๋อนี่ไงคือแมกนีโต โอ้ย เทซ่า ตัวละครใหม่มาทุกคนเอาตอนสาย support อ่าคลิกขวาคือเพิ่มก่อให้เราและเพื่อนนะครับ กด shift เนี่ยพุ่ง กด E คือ heal อ๋อ ultimate ก็คือยิงบึ้ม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 อย่างนี้เลย โอ้เรียกลูกน้องมายิงรู้สึกว่าจะ combo กับโทนี่สตาร์กได้ อ่ายิงทะลุได้ แหม เจ๋งไปครับ ไปเลยเพื่อน เออ เออเดี๋ยวผมจัดไอออนแมนเดี๋ยวไอออนแมนเหรอหืม เออไอออนแมนตาย ปึ้ง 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 นี่ไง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  นี่ไงนี่ไง นี่ไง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  นี่ไงนี่ไง นี่ไง อืมอืม อืม อืมไอออนแมนว่าไงไอออนแมนว่าไง reload แป๊บอืม อืมตายนะอุ้ยอุ้ยหลบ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 อืมฮิวฮิว ฮิวเหรอเออตาย เล่นต่ออืม อืม ไป ไป อืมล่วง เออไปกันต่อ ยิง ยิง อันตีเลย ปึ้ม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 ลงไปดิลงไปดิมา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 ดิโอ้โห โอ้โห ตัวฮิวหรือตัวแท้งเนี่ย อ้อ ตีเลยมาดิ มาดิ เอ้ยล่วง โอ้ยหลบได้ฮ่าฮ่า ย่า ค่าสิบสี่ตายสาม assist สิบเก้า heal ไป หมื่นสามพัน ก็ถือว่าไม่แย่นะเกมแรกเลยมันอาจจะเป็นเพราะว่าเรายังไม่มี skin ไง ว้าวฝากกดไลค์กันด้วยครับ อย่าลืมไปเติมกันที่ Richman Shop Shop Shop
กลับมาแล้วไอ้น้อง
อ้าวโอ้โหพี่ได้มีดใหม่มาอีกแล้วโอ้ย
พี่เป็นผู้โชคดีและได้แพ็กฟรีมา เพราะทุกการเติมบนเว็บมีสิทธิ์ลุ้นรับฟรีอีกหนึ่งแพ็กแจกทุกชั่วโมง เด้งแจ้งเตือนปุ๊บพี่รีบไปเอาเลย
โอ้โหพี่โชคดีจังเลย
อยากได้แบบพี่ต้องเติมง่ายๆที่ richmanshop dot com
อ่าผมจำได้ผมสะดวก add ไลน์เนี่ยผมพิมพ์ at richmanshop dot com ทักไปเนี่ยมีแอดมินคอยตอบตลอดเลย
ยังไม่พอ ทุกการเติมสะสม Richman Coin ใช้เป็นส่วนลดเงินสดในครั้งถัดไป ใครที่มีบัตรเครดิตสามารถผ่อนจ่ายได้ที่นี่ที่เดียวเท่านั้น เติมเกมชั้นนำได้ทุกเกม เติมถูกและไวมาก ไปเติมสนายน้องจะได้ไม่ตกเทรน
จัดไปครับพี่หนวด
น้องเห็นงูพี่ไหม
อะไรครับเนี่ยให้ดูงู
เอื้ออย่าลืมเติมที่ Richman Shop Shop Shop
โอ้โหสไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมนห้าคน <laughs> ไปกันเลย เวนอมเวนอมหมอ โอ้โหโอ้ โดนลูกซองที่ไหนเนี่ย มาเด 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 ฮิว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 ยิงยิงยิง มาเดมาเด มาเด เอ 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 ไปทุกคนไป ปั๊ม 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 อะไรมันเพื่อน โอ้ย มาเด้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 ใครแรงกว่ามาเด้โอ้ยโอ้ยโอ้ย จัดการมัน เออ เออโอ้ย นี่ไง ปึ้งหุ้ยแรงมากเลยนะไอ้นี่เหรอไอ้นี่ชอบทำผมอืมอืมจัดการให้หมด ใส่ก่อนเพื่อน ไม่เฮ้ยนักมวยอืม triple kill เฮ้ยเอาตอนเอาตอน เอาตอนเหรอ เอาตอนเหรอเจ็บนะเจ็บนะ ใส่ก่อให้ครับอือหือ อือหือ เฮ้ยฉลามมานี่ไงอันตีเลยอันตีเลย อืมอืม เออเอาดิ เออเอาดิเอาดิ เอาดิ ไหนก่อให้เพื่อน ไปไหนวะ หมด หมดสไนหรอสไนหรอนี่ไง อุ้ยเอาตอนมันโกงนะเนี่ยแค่มันฮิวฮิวเบาแค่นั้นเอง อุ้ยมาแล้วมาแล้ว หลบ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 ได้หลบนะ หลบได้หลบนะ ตาย มาดิ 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 มาดิโลกี้เหรอ ไม่นะ เฮียทีมเราน้อยกว่าเอ้าชนะเฮ้ย เฮ้ยดูว่าจะแพ้ชนะว่ะ เฮ้ยเรามีแท้งมาแล้ว เจอเอาตอนแน่เออนี่มันคือ carry ที่ฮิวได้นิดหน่อยปะเนี่ยเอาตอนเนี่ย แรงอยู่นะ ชอบว่ะทุกคนชอบชอบชอบโอ้ยโอ้ยเจ็บ เออ ตายดิเออเจอเมจิกผมหน่อยเฮ้ยผมไปช่วยเมจิกไปช่วยเมจิก เออฆ่าฮิวมัน ฆ่าฮิวมัน ฆ่าฮิวมังกะซอ ไม่ใช่ฆ่าฮิวมันไม่ใช่ฮิวมังกะซอเอ้ย บัฟบัฟ เออฆ่าฮิวมังกะซอเอ้ยฆ่าฮิวมัน <laughs> อืมโหแรงจัด เอาดิเอาดินี่ นี่นี่เอาดิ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  เอาดิ ถอยดิ ฮิวได้ฮิวได้ถอยได้บวกได้ บวกได้ เออ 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 ฮิวได้ถอยได้บวกได้อืม อืม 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 อืมอะไรถอยได้บวกได้ ฮิวได้ เฮ้ยมันจะเอาผมก่อน เฮ้ชนะแล้ว ตอนแรกนึกว่าตัวเองจะได้ เอ็ม วี พี นะฮะ รอบนี้ผมฮิวน้อยมากเลยแต่ว่าทำ damage สูงสูง ดูช็อตโหดของตัวเองหน่อยฮะ เออนี่ หนึ่ง kill สอง kill สาม kill แค่เนี้ย <laughs>